ยายจะเอาไปทำหน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองนะคะ นาน่าโอบให้ดูค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องนาน่าพามาสวนค่ะ สวนที่อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารค่ะ นะคะ เราไม่ได้ทำอะไรค่ะ เราปล่อยทิ้งไว้นะคะ เพราะว่าบ้านน้องนาน่าอยู่อำเภอ กุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ มีกอไผ่ด้วยค่ะ แต่ไม่รู้ว่ามีหน่อไม้หรือเปล่าค่ะ ไม่เคยเข้าไป อุ้ย นี่นะคะอยู่ติดถนนค่ะ แล้วน้องนาน่าจะพาเข้าไปใน ป่าตรงนี้นะคะ ในสวนของเราค่ะต้นคอเลนค่ะ หรือภาษาอีสานเรียกว่าบักแงวค่ะ มากเลยนะคะ แล้วก็ออกลูกเยอะค่ะ แต่น้องนาน่าอยู่ไกลนะคะ ก็เลยไม่ได้มาเอาค่ะ โอ้ย สวนป่าของเรานะคะ น่าจะเป็นสวนป่าที่สมบูรณ์ในแถบนี้นะคะ ข้างหน้านะคะ น้องนาน่าไม่รู้นะคะ ว่าต้นอะไรค่ะ แต่ว่าต้นใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะ โอบไม่รอบค่ะ นะคะ ตรงนี้นะคะ เห็ดโคลนหรือเห็ดปวกนะคะ จะขึ้นเต็มเลยค่ะ ดูนะคะ เป็นป่าทั้งหมดเลยค่ะ ข้างในนะคะ ค่ะ ต้นสักของเราค่ะ โอ้ย อะไรเนี่ย เข้ามาข้างในนะคะ ก็จะเป็นสวนสักค่ะ สักต้นนี้หลายสิบปีแล้วนะคะ ลูกของต้นสักค่ะ มีต้นสักใหญ่แล้วก็ต้นสักเล็กน่ารักกุ้งกิ้งค่ะ หวายแล้วก็มีนะคะ ใช้ประโยชน์ได้ค่ะ ต้นสักพวกนี้เกิดขึ้นเองนะคะ ตามธรรมชาติเลยค่ะ ไม่รู้ใส่รองเท้าเข้าไปเลย ต้นนี้ก็ใหญ่ค่ะ มันพร้อมจู่โจม
อ๋อ
นี่ค่ะมีชันโรงด้วยค่ะ อันนี้ต้นบุกนะคะ แถวนี้เกิดทุกปีเลยค่ะ ขึ้นทุกปีค่ะ เทียบกับตัวน้องนาน่านะคะ สูงเลยค่ะ ต้นนี้นะคะ กินได้ค่ะ เราจะมีต้นสักใหญ่ๆนะคะ แล้วใบมันก็จะร่วงลงมาค่ะ แล้วเราก็จะปล่อยไว้แบบนี้ เม็ดสักนะคะ เราปล่อยทิ้งไว้ค่ะ มันจะได้เกิดนะคะ เต็มเลยค่ะ เยอะมากเลยนะคะ นี่ไงคะ ต้นเล็กๆค่ะ สักเล็กๆเต็มเลยค่ะ ป่าทั้งนั้นนะคะ น้องนาน่าเดินไปไม่ไหวค่ะ ในป่าของเรานะคะ มีไม้เต็ง ไม้รัง ไม้แดง ไม้สักเต็มเลยค่ะ ดูความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีหอยด้วยค่ะ หอยทากค่ะ น้องหอย มีต้นข่าด้วยค่ะ ดูสักต้นนี้นะคะ คุณแม่บอกว่าจะไว้ทำบ้านนะคะ หน่อไม้ค่ะ หน่อใหญ่มากเลยค่ะ น่าจะต้องกลับมาใหม่นะคะ มาเอาหน่อไม้ค่ะ ตรงนู้นก็มีค่ะ น้องนาน่าขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะ เดี๋ยวน้องนาน่าจะกลับมาอีกค่ะ สำรวจดูก่อนนะคะ เผื่อมันจะมีอีกเยอะ อีกนะคะ นู่นค่ะ นู่นค่ะ อีกอันนึงค่ะ เยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นกอไผ่ของน้องนาน่าค่ะ โอ้ย ค่ะต้นสักของเราอีกแล้วค่ะ ยุงเยอะนะคะ ออกไปก่อนค่ะ มันไม่ใช่ปลาตอนนี้หรือว่าอะไร
คุณแม่มาอีกรอบนะคะ หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้เยอะเลยค่ะ จริงๆก็มีมีดนะคะแต่ว่า โอ้ได้เลือดเลยค่ะ โดนน้ำโดนน้ำโดนหนามไผ่ อันนี้เป็นไผ่บ้านนะคะหนามจะเยอะค่ะ เจ็บเลย ตรงนี้จะมี3หน่อนะคะ นี่หน่อหนึ่ง สองแล้วก็3เสียมไม่คมค่ะ โอ้ สับไม่เป็นด้วยโอ้ยโดนมีดโดนมีด ต้นกอไผ่นะคะตรงนี้จะอยู่ ค่อนๆที่ของเรานะคะมาทาง ท้ายๆที่นะคะ โดยปกติน่ะ คุณแม่ก็ สับไม่เป็นเจ็บมือด้วย ปกตินะคะก็จะไม่ค่อยได้มาหานะคะแต่ว่าวันนี้เรามาแล้วก็เจอ อุ้ย ก็เลย อยากจะ ได้ซะหน่อย ขอกิน หน่อไม้สวนนี้บ้างอะนะคะที่ตรงนี้นะคะ อุ้ยรวมทั้งพี่ทั้งน้องอะนะคะประมาณ10 กว่าไร่คุณแม่จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่อะนะคะ แต่กอไผ่ ตรงนี้นะมันเป็นกอ ในส่วนของคุณแม่ คุณแม่ก็เลยขอเอาไปกินบ้างอะนะคะเดี๋ยวจะ เอาตัวนี้อีก อันนี้เป็นหน่อนางดินหรือเปล่า ขอสับตรงนี้นิดนึง ร้อนค่ะยุงเยอะด้วยนะคะ เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะเดินออกแล้วนะคะก็จะยังมีอีกอะนะคะแต่ว่า เอาแค่พอ เอาได้อะนะคะมันขึ้นลำแล้วก็จะไม่เอานะคะที่เหลือก็เอาไว้ให้คนอื่น ค่ะโอ้ยได้เยอะเลย จะเอาออกไหวไหมเนี่ย เป็นกอใหญ่มากตอนแรกคุณแม่ว่า จะ ให้เขา จะขายนะคะขายกอ แต่คิดไปคิดมาก็เอาไว้นี่แหละค่ะเพื่อประโยชน์นะคะในสวนป่า ซื้อตัวนี้ซื้อตัวนี้นี่ค่ะตัวนี้ยัง
ต้นเล็บงอ ไม่
ไม่ยุ่ง ไม่สักบ่
นู้ต้นใหญ่บ่ตัวนี้ ลูกน้ำ
ไปโลดมือหนังสับดอกมันยุ่งห่อย เขามาเห็นอย่าง
เขามาหาบเอา
<laughs> บ่ได้อีหลี
มันเป็นของไฟต้นไม้ตัวนั้น
อันนั้นไม่อย่างย้ายไม่บกบ่
นั่นละห่มบกของ
ฮะ
ห่มบก
อ๋อ ยายว่าห่มบก ห่มบกมีเห็ดปวกบ่ ยายว่าจะลงเฟซเด้เขาสิมาเอาเด้ว่าซั่นสิมาท่านเขาบ่ยายเอ้ยเจ้าของอยู่ไกลกระดอ ออกมาแล้วนะคะ ออกมาก็จะเป็นสวนหญ้า ว่าตอน นั้นน้องสาวนะคะเลี้ยงวัวค่ะ ตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงแล้วนะคะ นะคะหญ้า ไม่ได้เลี้ยงวัวนะคะหญ้าขึ้นเยอะเลยค่ะ คุณยายบอกให้ไปเอามะม่วงค่ะนู่นค่ะตรงโน้นจะเป็นสวนมะม่วงนะคะสวนกอไผ่ด้วยค่ะนะคะเป็น ตรงโน้นก็จะเป็นต้นสักหมดนะคะ คุณป้าของคุณแม่นะคะเคยขายต้นสักซื้อนานะคะ ขายต้นสัก3 ต้นแล้วก็ซื้อนาได้ค่ะ เราไม่ได้ใช้ประโยชน์ตรงที่ตรงนี้ค่ะในส่วนของคุณแม่ ก็สามารถที่จะปลูกต้นไม้ไว้นะคะ เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ
นะคะ เยอะมากเลยค่ะ คุณแม่กับคุณยายจะเอาไปทำหน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใต้ล่างคลิปของน้องนาน่าด้วยนะคะ บ๊ายบาย เริ่มๆนะคะ